สวัสดีตอนเช้าทุกคนสบายดีไหมผมสบายดี
แกล้งค่ะ แกล้งจอทำไมตาไม่ลืมทำไมไม่ลืมตา ลืมตาก่อน
อืม
ง่วง ตื่นตั้งแปดโมงเลยง่วง <laughs> ทำอะไรอ่ะ
กาแฟ
ฮะ
กาแฟ
กาแฟ โอ้โหทำกาแฟให้แม่ด้วยโอ้โห
ไม่เอาอะไร
ไม่เอาตามที่แมทธิวทำให้เหรอ
เอากาแฟดำไม่เอากาแฟเพิ่มกาแฟนอร์มอล เออใส่กาแฟ
อร่อยหรือเปล่าฮะ หยุดหนึ่งอาทิตย์เนี่ยต้องชงกาแฟให้แม่นะ
อืม Sorry อย่างนี้
เอาอะไร ผมปิดหน้ามาเลย <laughs> เอาผมขึ้นหน่อย โอ้โห ทำไมไม่ลืมตาตื่นตั้งแปดโมงทำไมง่วง ใส่อะไรนั่นน่ะ
ใส่น้ำผึ้งกับกาแฟ
ใส่น้ำผึ้งเหรอ โอ้มันเป็นอย่างนี้เหรอชงกาแฟ แม่ไม่รู้นะเนี่ย
ต้องเอานม
ฮะเอานมด้วย
ไม่ใช่กาแฟน้ำผึ้งกาแฟนม
กาแฟนมไม่ใช่กาแฟน้ำผึ้ง
เริ่มจะเริ่มจะน้ำก่อน
ลืมจะเอาน้ำก่อน
อืม
<laughs> อ้าวชงกาแฟไม่ใส่น้ำก่อนได้ยังไง แค่นี้เหรอ
แล้วก็คน
เอ้ยทำเป็นหรือเปล่าเหรอ
น้ำผึ้งต้องละลาย
น้ำผึ้งต้องละลาย ก็ใช่ไงน้ำผึ้งต้องละลายก่อนไง เออ <laughs> ละลายยังไง
ลายลายจริงๆเลยมากๆดูลายลายแล้ว
อืม ทำไงต่อ
ใช้นม
ใส่นม
นิดหน่อย
อ๋อ โอ้โหดู <laughs> ลีลาจัดเกิน โอ้โห นิดหน่อยจริงๆเหรอ คิดว่าโอเคไหม
คิดว่าโอเค
อือโอเคสีสวย
ไม่รู้สีสวย แต่ไม่รู้
ให้แม่ชิมให้แม่ชิมให้แม่ชิมก่อนใช่ไหม
อืมอันนี้สีสีสวย
สีสวย
ไม่รู้อร่อยมาก
โอ้ไม่รู้อร่อยมากสีสวย สีสวยไม่รู้อร่อยจริงหรือเปล่านี่กาแฟเพิ่นส่งให้พี่น้อง
อือ
โอเค ขอบคุณนะ
อันนี้อันนี้ cost สองร้อยห้าสิบแต่ว่า you get for free
สองร้อยห้าสิบ
อืมแต่ว่าแม่
กาแฟร้อนนี่นะสองร้อยห้าสิบ
แต่ว่าแม่แม่ get for free
แม่ get ฟรี
yeah
โอ้ยสูดิ
ไม่ใช่โอเคก็ทำไง please สองร้อยสี่สิบ
สองร้อยสี่สิบเก้าอันนี้ลดราคาให้แม่แล้วนะ
อ่าอ่าสิบห้า
โอ้โหสิบห้าโครน
สิบห้าครอน แต่ว่าแม่ get for free
แม่ get for free อีก โอ้ยดูกาแฟสองร้อยห้าสิบ
<laughs>
ทำอะไรเดียว
เก็บอันนี้
เก็บอันไหน
อันนี้
เก็บวันนี้ให้แม่เหรอ
นี่
โอ้มีคนช่วย มีคนช่วยแลกกับเล่นเกมใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น เดี๋ยวเก็บ
I first
เก็บเก็บชามให้แม่แลกกับเล่นเกมใช่ไหม
ฮะ
พูดความจริง
ไม่ใช่เลย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ถ้างั้นเก็บเฉยๆไม่ต้องเล่นเกม
โอเค
เก็บให้แม่เฉยๆไม่ต้องเล่นเกม ใช่ไหม
อืมครับ
หรือว่าเก็บอยากเก็บให้แม่เพราะตัวเองอยากเล่นเกม
ไม่ ไม่ใช่
อันไหนคือไม่ใช่
ผมผมน่ารักมาก
ช่วยแม่เก็บเหรอ
อืม
หรือว่า อยาก
Jag går min belöning är spel och spel. Min belöning är det.
โอ้ค่าค่าตอบแทนคือเล่นเกม
อืม
โอ้โหนึกว่าจะทำให้แม่ฟรีๆนะเนี่ย not free เหรอ
แต่ว่าแม่ไม่
Ingen ingen gratis
แต่ว่าแม่ไม่ pay money
ก็แม่ไม่ pay money ไงแต่ว่าแหละแมแมทธิวแลกแลกเล่นเกมใช่ไหม
ไม่ใช่เลยอ๋ออย่างนี้ผมรู้
อันนี้ต้อง
ผมรู้จริงๆเลย
แลกเล่นเกมใช่ไหม
ไม่แต่ว่าแต่ว่าไม่ไม่ใช่เลย
นี่รู้แล้วว่าแมทธิวแลกแลกเล่นเกมใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ใช่แม่รู้
ไม่แต่ว่าแต่ว่า I need take two hours and I go learn game two hours.
เก็บจานแค่นี้นะสอง hour
Yeah, and then I go learn game song hour. <laughs>
โอ้โห jag tror det var allt för du gör det för mig är gratis.
This that that is that that is that is plan A.
Plan A
And
มี Plan ทูด้วยเหรอ
มี plan B ด้วย
Plan B หมายถึงเออ
แต่ว่า plan B secret. It's a secret. ผม tell ไม่ได้
Ikke gjøre for gratis.
โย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 
น่ารักเพราะว่าเก็บชามให้แม่แล้วแลกกับเล่นเกม
ไม่ใช่เลย
อ่ะถ้างั้นไม่ต้องเล่นเกม <laughs> เอาอะไร
เอา begge to.
เอา begge to Hvordan Hvordan
Jeg kan vise deg. Jeg kan gå nå.
เอออยากกินอะไรวันนี้
ไม่รู้ Maybe กินอันนี้
กินอะไร อันนั้นของแม่ข้าวเหนียวแม่จะทำปลานึ่งวันนี้
ไม่ใช่ขาวดำข้าวเหนียวดำ
ข้าวเหนียวดำแมทธิวกินแล้ววันนี้แม่ใส่ข้าวเหนียวิ
ไม่ก น
แม่ใส่ข้าวเหนียวนิดหน่อย ก็ให้กินอยู่แต่ว่าพ่อไม่ชอบ
ไม่ใช่พ่อไม่ชอบ
ข้าวเหนียวดำพ่อไม่ชอบข้าวเหนียวดำ
แต่ผมกินกับแม่กินเผ็ดๆกับแม่
กินกับ กินเผ็ดๆกับแม่
Yeah.
กินได้อ่ะ
อืม
กินได้แต่นึ่งปลากินได้ อุ้ยเก็บเร็วๆหน่อยเถอะ
I am so fast, right? It's already gone one and a half hour.
Half hours.
One and a half.
Oh.
One hour and thirty minutes. It's just thirty minutes left.
Du, du ska rida upp två, två timmar.
Ja.
Också du ska spela två timmar också.
Spela? Nej.
ข่อยถามเพิ่นว่าโอ้เพิ่นสิเก็บเก็บถ้วยเก็บซ้ำให้มันได้สองชั่วโมง แล้วเพิ่นสิแลกกับเล่นเกมสองชั่วโมงคือกันว่าซั่นว่า โอ้โห โอ้โห ขนาดนั้นเลยหรือ
Now it's clean.
อันนั้นใส่แฮมเมื่อวาน เอามันอยู่ตรงไหนเร็วๆจำได้หรือเปล่า
อ๋อตรงนี้จริงๆเลย
Under där borta. Ser du svarta? Allt för svarta sätta i. Mm.
I only have one thing left.
What?
Do do
โอ้โห
do do do.
เอาแล้วไม่ล้างให้แม่เหรอ นี่ไงมันยังมีอยู่มีแก้วมีชามตัวเองกินตะกี้นะไม่ล้างให้แม่เหรอ ไม่ล้าง
ผมล้างได้แต่ว่าทำไม่ได้
ผมล้างได้แต่ว่าทำไม่ได้ โอเคเก็บ ก็ได้
I would have done it if I could. <laughs>
ทำได้แต่ขี้เกียจทำ
ไม่ใช่เลย ทำไมพูดอย่างนี้
<laughs> แม่พูดอย่างนี้เพราะว่าแม่รู้จักแมทธิว
ไม่ใช่เลย
เออใช่
ไม่ใช่เลย
เออใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่เลยไม่ใช่ไม่ใช่
พอแล้วใช่ไหม
Yeah.
ขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ
จะไปเล่นเกมใช่ไหม
ไม่
อ้าว ไม่เล่น โอ้ดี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 เย
ดีมากเย้
จริงๆ
Yeah.
เดี๋ยวถ้าแม่เห็นแมทธิวเล่นเกมเดี๋ยวแม่จะไปไปถ่ายวิดีโอ
ไม่
จริงเพราะว่าแมทธิวบอกแล้วแมทธิวไม่เล่นเกม
ไม่ ไม่
ฮะ
ไม่
<laughs>
ไม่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 
ขอบคุณนะ
ไม่ อ่าขอบคุณครับ
เออ <laughs> ไม่เล่นเกม ดูว่านางบอกว่าไม่เล่นเกม ดูว่านางทำอะไร Tjena! Ey, vad gör du här? Ey!
พ่อมาทำอะไรอะพ่อจะดู YouTube
จริงๆ
จริงๆเลย
Mamma husker at din T V kan ikke YouTube.
Jo, min T V kan YouTube. Jag lovar. Du kan se sen.
โอ้เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อย
อะไรอะ
<laughs> For mamma se vad här, vad är det under här? Tjena!
โอ้โอทีวีก็เปิดด้วย
ดูอันนี้รีโมท
แม่จะดู
อันนี้อันนี้อันนี้ของอันนี้ของพ่อ
โอ้โห เตรียม เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยพร้อมเล่นเกม
อันนี้ YouTube อันนี้ YouTube
<laughs>
อันนี้ YouTube
เออ
Oh, look there!
อือหือ <laughs> ดูสิ อันนี้ใครซื้อให้นี่
แม่
แม่ซื้อให้
ที่คริสต์มาส
คริสต์มาสเมื่อปีสองพันสิบ สิบเจ็ด
ผมผมทำอย่างนี้เพราะว่าเมื่อไรแม่ แม่พูดแมทธิวผมต้องได้ยิน
อ๋อเปิดหูไว้ <laughs> เปิดหูไว้ข้างหนึ่ง
ผมเล่นอย่างนี้
เวลาเวลาแม่เรียกหาใช่ไหม
ผมเล่นอย่างนี้
จริงๆเหรอ
Jag alltid spelar sån. Jag aldrig spelar sån.
อ๋อเผื่อแม่ได้เผื่อแม่เรียกหาได้ยินเออเข้าใจทำดีดีน่ารักมากเกมอะไรอ่ะ
อ่าอันนี้ YouTube
อันนี้ไม่ใช่ YouTube
อันนี้ YouTube
อันนี้เกมจริงๆอันนี้เลย
ดูอันนี้แม่
อันนี้แม่อะ
อันนี้ผมอันนี้อเล็กอันนี้พ่อ
เออ เออเออเออเอาเล่นสิอะให้เดี๋ยวให้เล่นสองชั่วโมง
Detta min vän är
จะเล่นกับเพื่อนเหรอ เราจะเล่นกับเพื่อน
i min lag.
เพื่อนตื่นยังไง
Mm, han, han, han är...
โอ้ เอาปล่อยปล่อยให้เพิ่นปล่อยให้เพิ่นเล่นจ้ะเพราะว่าอ่า ให้เพิ่นซอยเฮ็ดงานแน่ให้เพิ่นเล่นเกมแน่จังซี่นะจ๊ะไป โอ้โหเล่นไปเลย
Mhm.
อะดูแม่แว่นนะเนาะ โอ้โหเพิ่นอยู่กับหมู่แล้วเพราะว่าสิเล่นกับหมู่
Alla bakom mig.
ปิดประตู ปิดไฟด้วยเหรอ บายบายทุกคนก่อน See you later.
See you later.
<laughs>